อะไรนะ ปีแสงไม่ใช่หน่วยวัดเวลาแต่เป็นหน่วยวัดระยะทาง หืม สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับที่มีความสนใจทางด้านอวกาศเนี่ยคงคงได้ยินคำว่าปีแสงกันมาบ่อยครั้งใช่ไหมครับ แสงนะครับเป็นคลื่นที่มีความหลากหลายทางสเปกตรัมนะครับ เราสามารถมองเห็นแสงนะครับได้ในช่วงความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงแปดร้อย นาโนเมตรนะครับ และจะเห็นสีแตกต่างกันตามความยาวคลื่นครับ แสงนะครับเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่มนุษย์อย่างเราเนี่ยเคยรู้จักมา โดยมีความเร็วสุญญากาศนะครับอยู่ที่ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งถ้าเกิดจะพูดให้เห็นภาพเนี่ยหนึ่งวินาทีเนี่ยแสงสามารถเดินทางรอบเส้นผ่าศูนย์กลางของโลกนะครับได้ประมาณ เจ็ด รอบครึ่งเลย ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากๆเลยครับ กลับไปที่หัวข้อของเรานะครับ หน่วยปีแสง หลายๆคนเห็นคำว่าปีนะครับ ก็มักจะคิดว่าปีแสงเนี่ยเป็นหน่วยวัดระยะเวลา และมักถามกันว่า หนึ่ง ปีแสงเท่ากับกี่ปีกันนะ ซึ่งก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยปีแสงไม่ใช่หน่วยวัดระยะเวลา แต่เป็นหน่วยวัดระยะทาง โดยหนึ่งปีแสงนะครับ คือระยะทางที่แสงสามารถเดินทางได้ในระยะเวลา หนึ่ง ปีโลก ซึ่งก็จะประมาณ เก้าจุดสี่หก คูณสิบกำลังสิบสอง กิโลเมตรครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เช่นดาว Proxima Centauri นะครับ ดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเนี่ย อยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่ ปีแสงด้วยกัน หรือก็คือ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ คูณสิบกำลังสิบสอง กิโลเมตรนะครับ หรือก็คือแสงใช้เวลา สี่ ปีในการเดินทาง ซึ่งนั่นนะครับ หมายความว่าเรากำลังมองเห็นภาพดาว Proxima เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ นอกจากหน่วยปีแสงนะครับ ก็ยังมีหน่วยนาทีแสง แล้วก็หน่วยวินาทีแสงด้วยนะครับ โดยระยะห่างของโลกกับดวงอาทิตย์นะครับ จะเท่ากับ แปดจุดสาม นาทีแสง หรือก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยจะส่งแสงมายังโลกเนี่ยใช้ระยะ แปดจุดสาม นาทีครับ แล้วก็ก่อนจบนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่าแสงเคลื่อนที่เร็วที่สุดเท่าที่เรารู้จัก นักฟิสิกส์และก็วิศวกรนะครับ พยายามจะตามหาวิธีที่ทำให้เราเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงมานาน แล้วก็ถึงแม้นักฟิสิกส์จะคิดยังไม่ออกนะครับ แต่ผมคิดออกนะครับ นั่นก็คือเดินทางตั้งแต่เช้ามืดครับ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เราเดินทางเร็วกว่าแสงแน่นอน พาม ขอบคุณครับ